คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของแม่ปุ้ย TPN กันหน่อยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายคนจับตามองโดยเฉพาะแฟนนางงามนี่ฮะก็เรื่องราวของการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เวทีต่างๆนี่แหละนะครับคุณผู้ชมที่หลายคนเนี่ยก็มีการถามแม่ปุ้ยไปด้วยก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ของ Miss World นั่นเองนะฮะว่าจะมีการซื้อลิขสิทธิ์ไหมหรือจะอะไรยังไงนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนี้เนี่ยแม่ปุ้ยนะฮะมีการออกมายืนยันแล้วนะฮะโดยเป็นการโพสต์โปสเตอร์นั่นเองครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการจัดการประกวด Miss Thailand World แล้วก็ Miss World นั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครได้ฟังสัมภาษณ์ของแม่ปุ้ยเนี่ยแม่ปุ้ยเองก็บอกว่าถ้าจะให้ซื้อเนี่ยคงไม่ซื้อแต่ถ้าจะให้ทำเนี่ยก็จะทำให้ดีที่สุดนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรอฟังรายละเอียดจากแม่ปุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะว่าการที่ได้เข้ามาจัดรอบนี้เนี่ยนะฮะเป็นการถือลิขสิทธิ์อะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยหลายคนก็จับตามองเนาะหลังจากที่มีประกาศนี้ออกมาเนี่ยว่าใครจะเป็นตัวแทนของ Miss Thailand World ไปประกวด Miss World นะครับหรือว่าจะมีการแต่งตั้งไหมหรืออะไรยังไงนะซึ่งตอนนี้เนี่ยชื่อที่มีโผอยู่เนี่ยนะฮะมีหลายคนพูดถึงอยู่เนี่ยก็คือโอปอลสุชาตานั่นเองนะฮะ Miss Universe Thailand ของเรานะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องรอดูนะว่าจะมีการเลือกโอปอลไปไหมหรือว่าจะมีการแต่งตั้งใหม่หรือว่าจะเป็นใครอันนี้เนี่ยต้องรอติดตามให้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่แน่ชัดแล้วเนี่ยก็คือ TPN เนี่ยถือลิขสิทธิ์ Miss Thailand World นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเป็นที่แน่นอนแล้วก็ Official แล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปย้อนฟังกันหน่อยว่าแม่ปุ้ยเนี่ยพูดถึงเวทีนี้ยังไงอะไรไงบ้างตอนที่ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่มีประกาศออกมาว่า TPN เนี่ยจะเป็นคนถือลิขสิทธิ์นี้นั่นเองครับ
คุยกับคุณไบรอันเรื่องจะทำ Miss Thailand World มาสองรอบแล้วจริงไหมพี่ปุ้ย
ตายแล้วรู้แม้กระทั่งรอบก็เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ว่าเดี๋ยวสักหลังสงกรานต์นะคะก็คงจะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังว่าจะไปในทิศทางไหนจะทำอะไรแล้วก็ส่งใครไปหรือว่าไม่ส่งหรือว่าจะ เอ่อร่วมมือกันจัดไม่จัดอะไรยังไงค่ะก็คิดว่าเอ่อหลังสงกรานต์ค่ะ
เท่าที่ดูมาสัญญามันเป็นยังไงอ่ะแม้มันเป็นไปไปในทางทิศทางไหน
ค่ะ ไปในทางทิศทางไหน ถ้าเป็นในทางทิศทางไหนคงไม่ใช่ว่าพี่ปุ้ยซื้อลิขสิทธิ์ค่ะไม่ซื้อค่ะเพราะลิขสิทธิ์ก็จะทำที่เป็นของตัวเองเป็นหลัก ก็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 พอสมควรและเยอะและ
แสดงว่าเป็นลักษณะเป็น partner กันเหรอคะคือคุณไบรอันเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่พี่ปุ้ยไปจัดเป็นผู้จัด
ใช่ค่ะ ค่ะก็อาจจะเป็นทำร่วมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะเดี๋ยวรอหลังสงกรานต์แล้วก็คงจะมีเรื่องมาบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ
จริงหรือเปล่าที่พี่ปุ้ยแบบดูแล้วมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆในการที่คุณไบรอันจะแบบให้ให้สิทธิ์มาทำ
โอ้ก็อันนี้หลังสงกรานต์ถ้าเกิดว่าคือเราไปพูดตอนนี้เกิดมาไม่ใช่ก็เสียคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว หลังสงกรานต์ว่ามีความคืบหน้าอะไรยังไงจะทำไปในทิศทางไหน เอ่อจะมีการเปลี่ยนบริบทอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวหลังสงกรานต์ตุ้มเดียวเลยนะคะเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ว่าจะให้พูดไปได้แค่ระดับไหนค่ะ
เพราะ
แต่ว่าน่าจะมีความคืบหน้าอะไรมาเล่าสู่กันฟัง
คุณไบรอันมีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษไหมคะว่า
ไม่มีเลยค่ะคุณแม่น่ารักมาก
ถ้าจะต้องร่วมงานกันต้องอะไรไม่อะไรอะไรไม่ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีค่อนข้างเป็นการพูดคุยที่ท่านก็น่ารักค่ะ อยากทำให้เป็นเรื่องเป็นราวแค่นั้นเองค่ะ
ทำไมพี่ปุ้ยสนใจเวทีนี้คะ
ก็ถามว่าสนใจไหมจริงๆแล้วเนี่ยคุยกับคุณไบรอันมานานมากหลายปีเจอหน้ากันก็บอกโอ้ I waiting for you four year already อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุยแกก็มีการพูดคุยไปตั้งนานแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำเวทีอะไรอยู่แล้วมันอยู่ tier เดียวกันหรือใกล้เคียงกันมากโดยมารยาทก็ทำไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อื
ค่ะ
ม แสดงว่าเราก็ยอมรับว่าคุยกันมาหลายปีแล้วล่ะก่อนที่จะรู้ว่า
โอ้ยหลายปีค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ
เอ็ม ยูที จะหลุดมือใช่ไหมพี่ปุ้ย ไม่ใช่เพิ่งมาคุยตอน เอ็ม ยู ทีหลุดมือ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่จะร่วมพูดคุยรู้เห็นเป็นพยานกันค่ะ
อืมหลังสงกรานต์มาลุ้นกัน
ใช่ ใช่
ใจพี่ปุ้ยก็คืออยากทำใช่ไหม
ก็ถ้าทำก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะ
เราอยากไปเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะหรือว่าแบบเรา
ก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงให้มันเข้าเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันแล้วก็ตอบโจทย์แฟนนางงามมากขึ้นว่านางงามเขาชอบแฟนนางงามชอบดูอะไรยังไงก็ลุยกันค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เรานำเสนอคุณไบรอันด้วยหรือเปล่าว่าแบบสิ่งที่เราอยากทำเพราะอะไรจะเปลี่ยนตรงไหนให้มันดี
ใช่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  ค่ะก็คุณแบงค์ก็น่ารักค่ะแกก็เห็นด้วยหมดแต่ทีนี้ว่าจะไปในทิศทางไหนทำยังไงอะไรยังไงเปลี่ยนแบบไหนเดี๋ยวรอหลังสงกรานต์นะคะก็น่าจะมีการพูดคุยร่วมกันค่ะคุณแบงค์เป็นผู้ใหญ่ที่ที่ท่านก็น่ารักมากค่ะให้เกียรติดี
เพราะว่าอย่างล่าสุด April Fool Day ที่ผ่านมาเนี่ยเพจ TPN มีการโพสต์รูปโอปอ
ค่ะ
ด้วยแฮชแท็กว่าเออ
อันนั้นอันนั้น
Miss World
April Fool Day ค่ะ
อ่า April Fool Day คนก็แบบเฮ้ยยังไง
จริงๆก็เดี๋ยวต้องถามพวกเราว่าอยากให้โอปอไปหรือเปล่าเนาะเออเดี๋ยวลองดูความเหมาะสมเออ
อ่ะแสดงว่าพี่ปุ้ยก็รู้สึกว่าแบบอยากฟังเสียงแฟนๆนางงามเหมือนกันใช่ไหม
ก็ก็ก็ต้องฟังเสียงประชาชนหรือเปล่าอ่ะเออถ้าทุกคนบอกพักเถอะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าดูแรงกระเพื่อมจากทั้งต่างประเทศในประเทศก็คิดว่าเออมันก็อาจจะเป็นการสร้างสีสันให้กับวงการนางงามอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่ได้พูดนะคะว่า yes or no ขออนุญาตหลังสงกรานต์นะคะ